ก์ชันไม่ธรรมดา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาแนะนำตัวหูฟัง gaming อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ชื่อค่อนข้างกิ๊บเก๋เลยทีเดียว Uhuru รุ่นโมเดล จี เจ็ด สอง สี่ เอ็กซ์ นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง สีสีขาวและก็ตัวสีดำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นแบบ two-tone แบบลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งานนั้น ก็รองรับทั้งแบบชนิดมีสายและไร้สายนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวราคาต้องบอกเลยว่าพันต้นๆนั้น โอ้โหคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนไหนที่กำลังมองหาตัวหูฟังที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย และก็สามารถที่จะตอบสนองกับการใช้งานในระดับเบื้องต้นได้ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันดีมันเจ๋งขนาดไหนกับตัวหูฟัง gaming รุ่นนี้ ภายในกล่องก็มีอุปกรณ์มาให้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อด้วยโหมดแบบจริงจังหน่อยก็ผ่านเจ้าตัว ยู เอส บี Dongle สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ตัวไมโครโฟนแบบแยกที่เป็นตัวก้านนั้นดัดงอได้ แล้วก็สาย ยู เอส บี แบบ Type C อีกหนึ่งเส้นสำหรับชาร์จไฟและก็ใช้งานแบบมีสายนะครับ พร้อมกับตัวคู่มือของการใช้งาน วัสดุตัวหูฟังก็เป็นแบบผิวด้าน ปกปิดรอยขีดข่วนได้ดี หรือจะทำความสะอาดก็ทำได้ง่ายนะครับ ตัวก้านคาดศีรษะบุฟองน้ำซับแรงกดมาให้ในระดับหนึ่ง แถมที่คาดนั้นก็บิดงอได้ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ ตัวก้านนั้นใช้แบบสไลด์ในการปรับระดับ แต่ไม่มีตัวล็อกระดับให้นะครับ ตัว driver มาด้วยตัวขนาด สี่สิบ มอมอ ตามมาตรฐาน ตามมาตรฐานตัวหูฟัง full size ทั่วๆไป พร้อมการบุตัวฟองน้ำมาให้หนาดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงตัวบริเวณตัวที่ครอบหูฟังทั้งสองข้าง ตัววัสดุภายนอกที่สัมผัสกับผิวกายก็เป็นแบบชนิดผ้า ไม่ได้ใช้พวกตัวหนังเทียมนะครับ ดังนั้นในเรื่องของความหรูหราอาจจะไม่ได้ดูพรีเมียมมาก แต่ในด้านของความคงทนนั้นเอาอยู่สบายๆ แต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงของมีคมเป็นพอนะครับ แถมพิเศษด้วยตัวแถบไฟ RGB ที่วิบวับมาให้ด้วยทั้งสองข้าง มาในปุ่มของตัวฟังก์ชันนั้นมีมาให้ครบถ้วนไล่มาตั้งแต่ในตัวไฟสถานะบอกของการใช้งาน ปุ่มเปิดปิด ปุ่มลดเพิ่มเสียง ปุ่มเปิดปิดไมโครโฟน และถัดลงมาก็เป็นตัวช่องเสียบสาย ยู เอส บี และก็รูช่องเสียบไมโครโฟน ในส่วนของตัวลูกเล่นปุ่มกดนั้นก็มีบอกไว้ให้หมดเลยทีเดียวในคู่มือทำความเข้าใจได้ง่ายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการสลับโหมดเชื่อมต่อ จะใช้ผ่านตัวสมาร์ทโฟน กับตัวสัญญาณบลูทูธก็เพียงกดค้างที่ตัวปุ่มไมโครโฟน สอง วินาที แถมยังมีเสียงบอกสลับโหมดให้รับรู้
Bluetooth mode.
เรียกว่าเจ๋งไปอีกแบบ หรือจะเป็นการเปิดปิดตัวไฟ RGB ก็กด double สองครั้งติดกัน คราวนี้มาเริ่มทำการทดสอบเล่นเกมกันเลยผ่านทางตัวระบบ พี ซี โดยใช้ตัว ยู เอส บี Dongle ที่แถมมา ตัวไฟสถานะโอ้โห เรียกว่าบอกได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ตัวเสียงดังกระหึ่มได้ใจเลยทีเดียว มิติเสียงนั้นแยกซ้ายขวา หรือว่าจะเป็นความลึกในเรื่องของการจำลองเสียง surround ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวหูฟังนี้ก็มีตัวโหมดในการเปิด surround มาให้ด้วย เสียงทุกย่านไม่ว่าจะเป็นกลาง แหลม หรือหรือว่าตัวเบสนั้นก็ให้เสียงออกมารับรู้ได้นะครับ ถึงแม้ตัวคุณภาพเสียงไม่ได้ดีเท่าหูฟังราคาแพงๆ แต่ก็พอไหวอยู่ ดังนั้นการนำไปชมภาพยนตร์เลยทีเดียว ส่วนในตัวคุณภาพเสียงของตัวไมโครโฟนที่แถมมาให้นั้นเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลย
Sound check หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ
ก็เรียกว่าคุณภาพเสียงนั้นไม่เคลียร์ใสมากเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ใช้บันทึกเสียงหรือว่าพูดคุยทั่วไปได้ แต่อาจจะเบาไปหน่อย แต่ก็แลกมาด้วยกับตัวระบบช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอก ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนการที่จะเอาไปใช้ฟังเพลงผ่านโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนกับการเชื่อมต่อด้วยตัวบลูทูธบอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพในด้านของการนำไปฟังเพลงอยู่ในระดับที่หูฟังแบบ full size รีดออกมาได้ทั้งในเรื่องของตัวมิติเสียง ที่ตัวหูฟังตัวนี้อาจจะไม่ได้มีความลึกมาก แต่ก็ฟังได้แบบเพลินๆ ไม่แย่มากจนเกินไป ส่วนถ้าหากจะไปใช้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า ก็หายห่วงนะครับ รองรับเช่นกันผ่านเจ้าตัว ยู เอส บี Dongle ได้เลย เป็นไงล่ะครับกับการรีวิวตัวหูฟัง gaming uhuru COMFO G เจ็ดสองสี่ X รุ่นนี้นะครับ ถามว่ามันเหมาะกับใคร ผมต้องบอกเลยว่าสำหรับเกมเมอร์นะครับที่เข้าสู่ในวงการเริ่มต้นนะครับ หรือคนที่ต้องการจะประหยัดในเรื่องของตัวสตุ้งสตังค์นะครับ และอยากจะได้ในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งานที่ครบเครื่องนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย รองรับทั้งทางฝั่ง พี ซี และนำไปใช้กับตัวเครื่องเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า ก็ได้เช่นกันนะครับ แถมในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับเนี่ยที่ผมใช้แบบไร้สายนะครับ ที่ยังมีไฟ RGB วิบวับอยู่แบบนี้ ผมเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ประมาณตีสี่นะครับ รันแบบยาวไปเลยนะครับ เปิดเพลงฟังยาวไปจนถึงประมาณ สิบโมงเช้านะครับ แบตเตอรี่ก็ยังคงอยู่ได้แบบหายห่วงนะครับ อยู่ได้กันแบบยาวๆ ดังนั้นใครที่จะเอาไปใช้ตลอดทั้งวันนะครับ ในการใช้งานแบบไร้สายหายห่วงแน่นอนนะครับ แต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไว้นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตัวคุณภาพเสียงนะครับ ที่จะหากไปเปรียบเทียบกับตัวหูฟัง gaming ในราคาแบบหลายพันนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ย ก็ต้องบอกนะครับว่าตัวคุณภาพนั้นอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นั้นก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีความคุ้มค่าในตัวของมันอยู่นะครับ ดังที่ผมเองได้สัมผัสได้ลองฟังเสียงนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ กับตัวราคาที่จ่ายออกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปกดดูรายละเอียดในตัวลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ใน description ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ